Started crying, I am washing, catching teardrops in my hands. Only silence and it's ending like we never had the chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? I can take everything I have. I can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Go run, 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 I'm gonna stay right here. Watch you disappear, yeah. Go run, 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 yeah, it's a long way down, but I am closer to the sound of here. You can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Oh, oh, oh. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Oh, oh, like a skyscraper. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah.
Like a skyscraper.
นะคะการโชว์พลังเสียงค่ะคุณโรจน์คะ
คือเขาเป็นคนที่มีเสียงเพราะเป็นทุนมากๆนี่นะเพราะว่าฟังรู้เรื่องมากกว่าครั้งวันแรกที่เราได้ยินกันนะครับผมก็ ภาษาก็มีความชัดเจนมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผมก็จากวันที่วันนั้นที่เห็นก็ ชัดได้มากกว่านี้อีก ชัดได้มากกว่านี้อีกวิธีการไล่เสียงจากเสียงความเบาและค่อยๆไล่ไล่ขึ้นมาเนี้ยโอเคแบบนี้แบบนี้ ทีนี้คำว่า go run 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 ก่อนตอนเข้าอันที่หนึ่งนั่นน่ะเพราะมันมาเร็วไปนิดนึงมันเหมือนแรงมันเหมือนกระชากแรงเร็วไปนิดนึงค่อยๆมาได้ยังยังไม่ต้องกระแทกมากขนาดนี้ก็ได้แล้วค่อยๆเข้ามาตรงเนี้ย <clears throat> คำมันคำมันตรงคำว่าหลายๆคำมันดูสั้นไปดูนิดนึงไปด้วยเธอ คำว่าไอ้หลังจากที่เปลี่ยนคีย์แล้วเนี่ยพอเวลาเปลี่ยนคำว่าไอ้ตรงไหนถ้าเปลี่ยนคีย์ตรงไหนนะ
Go, go on and try to tear
เนี่ยคำว่า try เนี่ยเพื่ออยากให้ลองลากยาวกว่านี้นิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่มันมันอ้วนไปมัน go and try แล้วมันไปเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องคำว่า try ดังนั้นเนี่ยลองลากคำว่า try นี่อย่างนี้ลองปรึกษาครูก้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะทำให้เดี๋ยวคำว่า try มันจะเป็น try ได้เพราะนี้เราจะได้ยินคำว่า go on and try มันเป็นอย่างเงี้ย go on and try to tear me down เนี่ยมันฟังดูเป็น try try เป็นอย่างนี้ไปมัน go on and try to tear me down ซึ่งในแผ่นเนี่ยคุณได้ยินว่าเดมี่เขาร้องไว้ลักษณะคล้ายๆกับเธอนี่แหละ go on and try มันเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเธอลากยาวนิดนิดหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ
นะครับผมแล้วก็ พลังที่มีอยู่ตอนนี้เนื่องด้วยว่าเสียงยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยอยู่ในในในยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ย พรุ่งนี้เวลาซ้อมก็ลองดูนะทำอย่างที่ครูเป็ดบอก นะครับอย่างที่ครูเป็ดบอกว่านักร้องเหมือนนักมวย เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมถ้าเราอัดไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยวันจริงอาจจะบอบช้ำและจนกระทั่งทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ลองดูสิครับว่าในตอนสองสามท่อนแรกเนี่ยที่มันท่อน soft ๆนะเพราะว่าอยู่ละ อยู่แล้วทีนี้พอท่อนที่มันแรงๆเนี่ยเธอไม่จำเป็นที่จะต้องซัดหมดทั้งหมดนี้ก็ได้เอาไว้ไปซัดวันในวันจริงๆเลยก็ยังได้อยู่พรุ่งนี้ลองฟัง sound ดูนะครับว่าประมาณขนาดนี้ผมได้ยินแล้วประมาณขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าจะไปซ้อมสองสามรอบก็ไม่ต้องไปอัดทั้งหมด save มันไว้ก่อนเพื่อที่จะเอาไปไว้วัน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 จริงมันจริงเธอทำลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับ
โอเคค่ะครูครูเต๋าก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ บนเวทีพลังคงเยอะกว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมาใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมาโอเค แนะนำเขาอะค่ะว่าเพลงนี้แบ่งแบ่งเป็นสองอารมณ์เลยเพลงนี้ให้เป็นแบบสายดราม่าแบบที่เบนถนัดเลยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นแบบสนุกสนานไปเลยคราวนี้อันนี้ก็แบบมาจากลึกๆประสบการณ์ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่เราคุยกันว่าเจออะไรมาบ้างเอามาปล่อยให้หมดเพลงนี้แล้วก็มีความทะนงตนว่าฉันจะไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วพอตอนฮูหรือหรือแก๊งฮูอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ลงอันนี้จะขึ้นแล้วเป็นให้สูงเสียดฟ้าเลยฉันจะไปคือพาคนดู สี่พัน คน ไปบนตึกระฟ้านั้นให้ได้อะไรเงี้ยพาเขาขึ้นไปให้ได้ คราวนี้ไม่มีอะไรลงละจะเราจะไม่ลงอีกแล้ว นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะขึ้นขึ้นขึ้นและขึ้นไปให้สุดเรื่อยๆ แสดงความตรงนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็ถ้าแกงแนะนำก็คือ you can take everything I have เมื่อกี้พูดออกมาด้วยอารมณ์อาจจะเบาไปนิดนึง อาจจะเป็นความท้าทายก็ได้ เอาไปเลยอะไรเงี้ย อยากได้เราไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน ฉันไม่แพ้หรอกอะไรประมาณเนี้ย อืม เมื่อกี้มันอาจจะอ่อนแล้วดูเบาไปนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม
โอเค
ค่ะ
อืมของเจเดี๋ยว อ่าจะไม่คอมเมนต์มากกว่าเพราะว่าเหมือนเจจะรู้ซีน แล้วก็อะไรที่ต้องสร้างให้เขาตรงไหนเขาจะมากน้อยแค่ไหน แต่ก็รู้สึกว่าโดยรวมก็มีความแข็งแรงเหมือนเหมือนเพลงดี ในเรื่องของสื่อสารออกมาแต่ <coughs> อาจจะเรื่องของกายภาพทางร่างกาย อาจจะมีอะไรบ้างนิดนึงให้เสริมกับซีนตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยน้องพรุ่งนี้ค่ะ
อืมโอเคค่ะ ก็อย่างที่เห็นด้วยอย่างที่ครู เอ่อบอกกันนะคะว่า กายภาพพอมันน้อยไปด้วยความเพลงมันใหญ่อะว่าแบบฉันคือฉันคือ
อืม
skyscraper อะฉันแบบขึ้นนะเว้ยอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะโอเคเดี๋ยวครูเจเขาจะมีเทคนิคในเรื่องของการช่วยแต่ว่าเราก็ต้องกายภาพเรามันก็ต้อง สง่าผ่าเผยขึ้นมากับอีกอย่างหนึ่งคือครูมองว่าตอนนี้มันเหมือนเรายังเจ็บปวดอยู่ครูยังไม่เห็นมุมมองของคนที่สง่างามอะว่าทิ้งฉันเหรอดูฉันนี่จะ tear me down ใช่ไหมจะ tear me down ใช่ไหมจะทำให้ฉันแบบ tear me apart ใช่ไหมจะทำให้ฉันพังใช่ไหมแล้วดูฉันจะค่อยๆมองแกค่อยๆหายไปจากโลกเพราะฉันชีวิตฉันจะดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันนั้นมันมันไม่ใช่มีแต่ความโกรธอย่างเดียวมันจะมีความแบบทนบมัน ทนงอ่ะ
ทนง
เออมันคือสง่ามันคือความแบบ challenging คือท้าทายเมื่อกี้ที่ครูเต๋าบอกนะคะแล้วก็คือเรื่องของความแบบ ภาคภูมิใจเนี่ยดูสิ look at me วันนี้ฉันยืนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยครูอยากให้เพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วยไม่ได้ว่าไม่ดีที่ว่ามีความเจ็บปวดมีอ่ะดีแต่ว่าจากความเจ็บปวดมัน turn ได้ไหมหรือว่ามันจะมีแค่ beat เดียวตอนนี้มันดูเหมือนอารมณ์เดียวไง
หยิ่ง
เออมัน
หยิ่งทนงที่ที่ที่บอก
ใช่แล้วภูมิใจด้วยยิงทนงแล้วแบบ คนเวลาที่มันเหนือกว่ามากๆอ่ะมันแทบจะไม่มองข้างล่างแล้วอ่ะหมายถึงว่า แกเคยทำไม่ดีกับฉันแต่โทษนะวันนี้ฉันอยู่ตรงเนี้ยแกอยู่ตรงไหนเหรอไหนอยู่ตรงไหนนะโทษฉัน happy อยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะมันไกลกว่ากัน เพิ่มตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ในใน mood ที่อินมันก็ดีอยู่นะ mood ที่อินน่ะดีเออแต่ไม่ได้หายนะลูก
อ๋อโอเคครับ
ไปค่ะคนต่อไปในเมื่อเป็นเพลงฝรั่งแล้วก็ Wonderful Tonight ไปเลยค่ะ
หยิบอย่างไวอ่ะ